ความหมายของงบประมาณ จะแตกต่างกันออกไปตามกาลเวลาและลักษณะการให้ความหมายของนักวิชาการแต่ละด้าน ซึ่งมองงบประมาณแต่ละด้านไม่เหมือนกัน เช่น นักเศรษฐศาสตร์มองงบประมาณในลักษณะของการใช้ทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุด นักบริหารจะมองงบประมาณในลักษณะของกระบวนการหรือการบริหารงบประมาณให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุด โดยบรรลุเป้าหมายของแผนงาน นักการเมืองจะมองงบประมาณในลักษณะของการมุ่งให้รัฐสภาใช้อำนาจควบคุมการปฏิบัติงานของรัฐบาล ความหมายดั้งเดิม การดำเนินงานให้บรรลุตามแผนนี้ย่อมประกอบด้วยการทำงาน 3 ขั้นตอน คือ 1. การจัดเตรียม 2. การอนุมัติ และ 3. การบริหาร วัตถุประสงค์ของงบประมาณ งบประมาณจะมีขอบเขตตามสภาพขององค์การหรือตามหน่วยงานต่างๆ เช่น กระทรวง ทบวง กรม หรือตามขอบเขตของกิจกรรม เช่น การขายหรือการหารายได้ การผลิต เป็นต้น 1. ทำให้องค์กรมีการวางแผนซึ่งเป็นการบังคับให้หน่วยงานต่างๆต้องวางแผนการดำเนินงานตามแนวที่กำหนดไว้ 2. ให้ข้อมูลเพื่อประโยชน์ในการตัดสินใจ ซึ่งงบประมาณจะเปลี่ยนแผนต่างๆให้อยู่ในรูปตัวเลขทำภาพให้เห็นชัดเจน 3. ทำให้สามารถประเมินผลการปฏิบัติงานเนื่องจากงบประมาณเป็นมาตรฐานของหน่วยงาน 4. ทำให้เกิดการระมัดระวังในการใช้จ่าย การจัดทำงบประมาณจะทราบถึงขอบเขตการใช้จ่ายในหน่วยงาน 5. ทำให้มีผลการดำเนินงานและฐานะเงินตามเป้าหมาย 6. ทำให้เกิดการประสานงานขององค์การงบประมาณเป็นการรวมแผนต่างๆขององค์การเข้าด้วยกัน ปัญหาอุปสรรคของการบริหารจัดงบประมาณประจำปี 1. งบประมาณที่ได้รับการจัดสรรตามพรบ.มีจำนวนลดน้อยลงทุกปี ทำให้จัดสรรให้กับหน่วยงานได้จำกัด 2. การบริหารงบประมาณระหว่างปียังมีบางหน่วยงานมีงบประมาณคงเหลือ ทำให้มีเงินเหลือจ่าย และมีบางหน่วยงานส่งคืนเงินไม่ทัน ทำให้ไม่สามารถนำเงินมาบริหารในภาพรวมได้ 3. งบประมาณได้รับการจัดสรรมาช้า และมีการแบ่งจัดสรรเป็นหลายงวด ทำให้การบริหารงบประมาณค่อนข้างยาก หน่วยงานไม่กล้าใช้งบประมาณที่ได้รับ 4. งบบุคลากรและงบดำเนินงานภายใต้แผนงานบุคลากรภาครัฐได้รับจัดสรรน้อยกว่าจำนวนที่ต้องใช้จ่ายจริง ต้องใช้วิธีการบริหารงบประมาณโดยให้หน่วยงานต้องพิจารณาว่ารายการใดมีเพียงพอและคงเหลือ 5. การเบิกจ่ายงบประมาณในส่วนของงบลงทุนล่าช้า เนื่องจากหน่วยงานที่ได้รับจัดสรรลงทุนไม่เตรียมความพร้อมในการจัดหา ปัจจัยที่ส่งผลต่อความสำเร็จ 1. ความมุ่งมั่นชัดเจนในเป้าหมาย มีความทุ่มเทก็จะเกิดความเพียรพยายาม ไม่หยุดนิ่งอยู่กับที่จะทำให้การทำงานอย่างไม่มีขีดจำกัด 2. พร้อมที่จะเรียนรู้อยู่เสมอ หมั่นหาความรู้และเพิ่มทักษะด้านต่างๆ ไม่เคยหยุดนิ่งไม่ว่าจากข้อมูล ข่าวสาร วิทยาการใหม่ๆ ที่หลั่งไหลเข้ามาสู่สังคมอย่างรวดเร็ว 3. ความคิดสร้างสรรค์ ความแปลกใหม่ หรือความหลากหลาย ต่อรูปแบบการทำงาน ทำให้หัวหน้างานหรือเพื่อนร่วมงานประทับใจและจดจำคุณได้เป็นอย่างดี 4. ทักษะการสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพ การสื่อสารทั้งการพูด การแสดงออก และการมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนร่วมงานแต่ละระดับ จะมีผลต่อความสำเร็จของงานที่ทำทั้งสิ้น 5. ทักษะการแก้ปัญหาและการตัดสินใจ เป็นทักษะเฉพาะตัวที่แต่ละคนมีไม่เหมือนกัน ความมั่นใจในตัวเอง ความมั่นคงทางอารมณ์ ความเชื่อมั่นในข้อมูลและองค์ความรู้ในการทำงาน